หลวงพ่อพุทธทาสท่านสอนเรื่องของความสุญญตาสอนอิทัปปัจจยตาจิตว่างเนี่ยคลึกฤทธิ์ปราโมทวิจารณ์แล้วด่าท่าน คลึกฤทธิ์ปราโมท คลึกฤทธิ์ปราโมทเนี่ยเป็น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 ยอดของปราชญ์เหมือนกันนะคุณโยม แกด่าอะไรแกก็ว่าจริงๆ แกว่าหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยเป็นพระคอมมิวนิสต์ สอนอะไรไม่รู้ไอ้คนไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ใช่ประเทศเราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวตนสอนยังไงแต่คนขี้เกียจไป แต่พอเหตุการณ์มันผ่านมาหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องจริงหมด คนด่าทั้งเมืองแต่หลวงพ่อไม่เคยโกรธ ท่านแต่งบทกลอนสอนใจท่านว่า ฉันได้ดีเพราะคำด่าหน้าหัวไหม ยิ่งดีใจเพราะคำด่าอยู่หน้าหัวใครจะด่าสักเท่าไหร่ไม่เคยกลัวเรื่องจะชั่วอย่างเขาด่านั้นอย่าเกรง ใครมีดีคนก็คิดริษยาหาแห่ด่าคันขโมงหลวนโฉงเฉงเมื่อยปากข้าวปากข้าวมุกปุบปากเองยิ่งคืนเกรงคือฉันท้าให้ด่าฟรี นี่คือหลวงพ่อพุทธทาส แล้วโยมท่านทั้งหลายที่มานั่งมาวัดพุทธปัญญาในวันนี้ใครด่าโยมโกรธไหม เขาด่ามาหนึ่งกูด่าไปสิบ ถ้าเขาด่าไม่หยุดฉันก็ด่าไม่นับเหมือนกัน โยมผู้หญิงบางคนด่าสามีไม่มีไอ้สามีหายใจเลยโยมท่านทั้งหลาย เราท่านทั้งหลายจะเป็นทุกข์เพราะคนอื่นด่าคนอื่นนินทา พอหน้าตาสวยก็ชมว่าสวยก็หาว่าเขาพูดเล่นหรือพูดจริง ใช่ไหม ฉะนั้นโยมท่านทั้งหลายจะเป็นทุกข์ได้ตลอดเวลา ถ้ามาวัดพุทธปัญญาเนี่ยโดยทั่วไปเวลามีเวลาอ่านวัดเราเนี่ยเขาแต่งตัวกันสวยอยู่ ถ้าเจ้าอาวาสไม่ชมว่าแต่งตัวสวยใครไม่ชมเนี่ยเครียดอีกโยม อุตส่าห์แต่งตัวสองวัน บางคนใส่แหวนเพชรมาเวลาไปวัดจะไม่ไม่สวัสดีค่ะหลวงพ่อไม่ใช่สวัสดีค่ะหลวงพ่อ ให้ดูแหวนเพชรว่าใส่แหวนเพชรมา ถ้าฟันหลอก็ต้องยิ้มให้กว้างหน่อย พอพูดถึงเรื่องนี้พูดถึงหลวงพ่อพุทธทาสอีกท่านบอกว่าคนมาวัดทำบุญเนี่ยมีอยู่สามระดับ อาตมาต่อไปได้เรื่อยโยมแต่ว่าเลิกสิบเอ็ดโมงนี่จะเทศไม่นานโยมหลวงพ่อปัญญาจะต่อไปท่านบอกว่าเลิกอดอยาก ห้ามเทศนาน บุญมีสามระดับระดับที่หนึ่งบุญแบบอาบน้ำโคลน ที่นี่เราไม่มีแต่บ้านอาตมาเต็มที่ถ้า Songkran Day แบบนี้โยมเอ้ยข้างวัดเนี่ยผู้ชายจะไม่เข้าในศาลาเลยโยมรู้ไหมไปอยู่ที่ไหนอยู่วงไฮโล ไก่ชนไฮโลตีไก่เล่นอะไรเนี่ยเขาสนุกกันที่บ้านอาตมา อาตมาจำได้ไม่เคยลืมเป็นสามเณรนั่งอยู่อย่างเนี้ยเป็นงานเดือนสิบ เผอิญว่าเขาเล่นไฮโลกัน ตำรวจมาจับ โยมวิ่งกันอลหม่านไปหมด ในห้องประชุมแห่งนี้นะคุณโยมนะถ้าเผอิญว่าระเบิดหรือว่าอะไรลงมาในท่านทั้งหลายอย่าเพิ่งวิ่งนะให้ขอให้อาตมาไปก่อน ต้องให้เกียรติพระ ฉะนั้น อาตมานั่งอยู่เนี่ยโยมปิ่นโตนั่งอยู่สิบโมงครึ่งโยมแกวิ่งหนีตำรวจมามาถึงแกจับปิ่นโตประเคนอาตมาใหญ่เลยประเคนเนาะประเคนเนาะ อาตมาบอกว่าโยมมันยังไม่ถึงเวลาโยมแกไม่รู้ตัวแกหนีตำรวจมาโยม บุญแบบอาบน้ำโคลนหมายความว่าโยมทำบุญอานศพพ่ออานศพแม่ทำบุญเนี่ยท่านทั้งหลายฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลี้ยงเหล้าเลี้ยงสุราอะไรเต็มที่แบบเนี้ยเรียกว่าทำบุญกันให้เป็นลม ก็ไม่ได้บุญ เพิ่งไปเมืองไทยโยมจังหวัดตรังจังหวัดของอาจารย์ตาปกรณ์นี่แหละ โยมก็เอาโลงศพมาตั้งจัดอานศพเจ็ดวันเจ็ดคืนโยม แล้วก็เล่นการพนันกันในอานศพเผอิญว่าตำรวจสงสัยว่าทำไมอานศพนี้จัดเจ็ดวันเจ็ดคืนคนเยอะจังเลย มาดูที่ไหนได้พิสูจน์ได้ว่าที่ไหนได้ในโลงไม่มีคนอยู่ ก็เขียนชื่อเฉยๆแล้วก็เล่นการพนันนะ อ่านี่งานศพบ้านเราอยู่ เรียกว่าทำบุญแบบอาบน้ำโคลนฉะนั้นในในโอกาสหน้านะโยมไม่ว่าวันไหนที่เรามีโอกาสได้เสียชีวิตนะคุณโยมนะ เราก็อย่าได้จัดงานศพเชือดคอไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงเหล้าอย่างนี้เรียกว่าบุญแบบอาบน้ำโคลน ต่อไปบุญแบบอาบน้ำหอม อยากได้หน้าได้ตาอาจารย์ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย อยากได้หน้าได้ตา ทำบุญสองดอลลาร์จบอยู่สองชั่วโมง มบเม็บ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 อู้โยมขอสารพัดขอ อ่านายนายทีวันอะไรนะ sixty-five sixty-four อะไรเขาขอด้วยขอแล้วขอ ถ้าเป็นเมืองไทยนะคุณโยมท่านทั้งหลาย ไปบิณฑบาตวันสงกรานต์เนี่ยอาตมาเดินไม่ไหว เดินไม่ไหว โยมเหล่านี้ทำบุญแบบอาบน้ำหอมทำบุญแบบหมอดูธรรมา คุยกับท่านอาจารย์ตาปกรณ์มาว่าที่ อ่าที่ราชบุรี พระบิณฑบาตต้องนั่งเรืออยู่ โยมไปดูหมอมาที่ไหนไม่รู้ต้องถวายมะพร้าว ถวายเป็นเกลือเป็นลายอะไรโยม พอลงไปในเรือเนี่ยจมทั้งพระทั้งมะพร้าวอยู่ ฉะนั้นเหมือนกันในคุณโยมท่านทั้งหลายหมอดูนี่นะไม่ช่วยถูกกับอาตมาหลวงพ่อปัญญาเนี่ยที่เมืองไทยชอบดูว่าชอบ ถ้าได้บุญหนักสักใหญ่ต้องทำบุญด้วยแตงโม กล้วยน้ำว้าแก่ๆอะไร น้ำขวดละห้าลิตร อะไรเนี่ยโยมท่านทั้งหลาย ทำบุญแบบอาบน้ำหอมทำอยากได้หน้าได้ตา ตำแล้วเนี่ยหวังสารพัดหวังโยม พระมาบิณฑบาตเนี่ยอย่างวันนี้จบแล้วจบอีกจบแล้วจบ สิ่งใดที่เราทำแล้วเราหวังไม่ใช่เป็นความบริสุทธิ์ ถ้าโยมท่านทั้งหลายจะทำบุญให้บริสุทธิ์ขอให้ท่านทั้งหลายนึกถึงพ่อนึกถึงแม่ ดวงใจพ่อดวงใจแม่สะอาดแท้กว่าทุกสิ่ง ดวงใจพ่อดวงใจแม่สะอาดยิ่งกว่าสิ่งไหน ดวงใจพ่อดวงใจแม่สะอาดเกินกว่าสิ่งใด ดวงใจพ่อดวงใจแม่มีไว้สำหรับลูก โยมทราบไหมว่า วันนี้ พ่อและแม่ของท่านเนี่ย จะคิดถึงท่านด้วยความรัก ด้วยความบริสุทธิ์ ไม่ว่าโยมท่านทั้งหลายจะอยู่ณหนแห่งใด แต่คำว่าบริสุทธิ์ของคำว่าแม่ที่ยิ่งใหญ่หาใดเปรียบสุดจะเทียบเทียมได้ในโลกหล้านะ ท่านจะคิดถึงเราอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยมีสักวันที่แม่จะไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่แม่จะห่างไกลจากลูก ไม่ว่าท่านทั้งหลายจะมีอายุมากมายแค่ไหนก็แล้วแต่ หลวงพ่อปัญญานันทะในคุณโยมท่านทั้งหลาย ก่อนหลับก่อนนอนแกมีรูปโยมแม่ของแกอยู่ที่หัวนอน ท่านไปยืนดูดูดูอยู่นะ ก่อนนอน ถามว่าทำไมครับหลวงพ่อคิดถึงโยมแม่ อายุเก้าสิบแล้วนะคุณโยม ถ้าท่านเทศถึงเรื่องแม่เนี่ย ท่านน้ำตาไหล คิดถึงแม่ขึ้นมาน้ำตาก็ไหล อยากกลับไปขอตังค์แม่มาผ่อนบ้านน้อย ลูกปัจจุบันเนี่ย ฉะนั้นโยมท่านทั้งหลาย วันนี้เป็นวันสงกรานต์ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน ถ้าท่านมีใจที่รักพ่อรักแม่รักบรรพบุรุษ ท่านทั้งหลายก็สามารถที่จะสื่อใจไปได้ พ่อแม่ไม่เคยทำอะไรและหวังสิ่งใดตอบแทนกลับจากเราท่านทั้งหลายที่เป็นลูก ฉะนั้นสิ่งที่เรียกว่าบุญในพุทธศาสนาก็เปรียบเทียบได้ว่าเหมือนหัวใจของพ่อแม่ที่ทำอะไรแล้วไม่หวังสิ่งตอบแทน ฉะนั้นโยมทำบุญเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนว่า ถ้าเราทำอะไรเนี่ยต้องเป็นทำบุญข้อที่สาม บุญอาบน้ำหอม บุญน้ำโคลนน้ำหอม บุญแบบอาบน้ำบริสุทธิ์ ฉะนั้นบุญแบบอาบน้ำบริสุทธิ์ก็หมายความว่า ถ้าเราทำอะไรแล้วเนี่ย เราไม่ต้องคิดถึงบุญคุณ โยมท่านทั้งหลายมาช่วยวัดช่วยวา ถ้าท่านทั้งหลายทำบุญเสาหนึ่งเสานี่ท่านอาจารย์ ฤทธิ์ท่านสร้างศาลาอยู่ที่วัด atammayatarama ท่านใดจะจองหน้าต่างจองเสาจองประตูจองส้วมจองอะไรก็แล้วแต่เออโถไม่ค่อยมีใครอยากจอง จองหลังคา โยมบางคนจองหลังคาเอ้ยจองเสาวัดแล้วเนี่ยเขียนชื่อไว้เรียบร้อย สมมติว่าโยมเล็กก็แล้วกันเนี่ยมาจากวัดอตัมโยมเล็กเขียนไว้ที่เสา พอทำไปแล้วเนี่ยใครนั่งเสานี้ไม่ได้เลย โยมเล็กก็จะเป็นตุ๊กแก ใครนั่งเสาชั้น